นี่คือคนตึกแหบ้านโคกสะอาดนะมื้อนี้ เขาเจ้าตึกมองพร้อมมื้อนี้ มองก็ใส่นำได้ มื้อนี้เขาเจ้าก็มาตึกคือเก่าแหละ แต่มื้อนี้มาตึกใกล้บ้านผู้ข้าป๋าทองคำได้ อยู่หม่องใต้สะพานเขาเจ้าตึกมื้อนี้ นี่ใส่มองพร้อม หว่านแหทั้งใส่มอง นี่คือบริเวณบ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาลได้ ตอนบ่ายๆ เจ้ามาตึกแหใส่มองคือเก่าได้มื้อนี้ ทีมงานผู้เก่านั่นล่ะ แต่มาบ่ครบ อยู่คนละหม่องคนละที่ ว่าง่าย ผู้ข้าก็มาคือกัน มาดังเบิ่งเขาเจ้าใส่มองอยู่ บรรยากาศฮ้อนเด้ มันฮ้อนแฮงมื้อนี้ ฮ้อนแฮงได้ บ่ได้หนาวได้มื้อนี้ ฮ้อนแฮง แต่ว่าทีมงานเขาเจ้ามาบ่ครบ คาดว่าเขาเจ้าไปทำการทำงาน เมื่อวานนี้หลายคนอยู่ เมื่อวานนี้มาน้อย ได้จักตัวได้ปลาฮะ ปลามองฮะ
ได้ดีดี
ปลา
ก็หลุดซ้ำ
บ่ ปลาใหญ่อยู่บ่
ปลากั้ง
เพิ่นนั่นยังย่างวนอยู่เพิ่นน่ะ หว่านแหแล้ว พี่โพนอยู่เทิงๆ พี่โพน โอ้ แต่ไกลพี่โพนน่ะ เพิ่นยังอยู่ผู้เดียวเพิ่นได้ เทิงเพิ่นคือพี่โพน พี่โพนมาคือเก่าเนี่ย มื้อนี้ก็ได้ลาว อัน มือตึกแหอาวุโสกว่าหมู่เพิ่น เพิ่นอยู่น้ำตื้นโพด เพิ่นบ่อยากลงน้ำลึกว่าซั่น เพราะน้ำมันอยู่ลึกอยู่ ท่วมหัวบ่ได้หมดนะ ท่วมหัวก็มีหม่องกลาง หม่องแคมๆ ก็เพียงกี่แห่ นี่หม่องเพิ่นนี่ใส่มองเด้ แคมๆ แคมตื้นอยู่ อันนี้เขยคำข่าเด้ เขยคำข่า ผัวนางอ้อยเพิ่นเด้นี่ ลาวทั้งแหทั้งมองได้หมดนี่ ทั้งเทิงมันพี่โพน มากันสามสี่คนมื้อนี้ อยู่ทั้งเทิงสาม อยู่หม่องนี้ผู้หนึ่งตึกกำลังใส่มอง เจ้าเพิ่นติกน้ำได้ ติกน้ำสองอันเนาะ ขี่กระติกน้ำแล้วปลาหันไปนี่ว่าใส่มอง ตึกแหใส่มองนำว่าง่าย นี่แหละ เอาวิถีชีวิตของชนบทบ้านเฮาเป็นแบบนี้แหละ เขาเจ้า แต่ละมื้อเนาะ บ่ได้การงานก็มาแบบนี้ ส่วนมากเขาเจ้าก็ไปหาซื้อไม้ยูคาไปขาย ไปขายอยู่บ้านเหล่าบ่ได้ ขนาดยุง สมัยบ่มีไม้ยูคาเขาเจ้าก็มาแบบนี้แล้ว มาหาตึกแหใส่มองนี่นะ ได้ผู้ข้าคือสิปิดคลิปไว้พอส่ำนี้ เรื่องคนตึกแหใส่มอง